ระบบอัจฉริยะ ตอนที่ 45 คุณมีภารกิจใหม่ เข้าร่วมรายการพรีเดบิวต์ครั้งที่ 3 ซีฮันนิ่งเงียบมองหน้าจอสีฟ้าใสนิ่งๆทำเอาป๋อเหวินแอบเหงื่อตกกับความเงียบนั้นกลัวว่าซีฮันจะไม่สนใจและปฏิเสธข้อเสนอนี้ ในหัวพยายามคิดถึงข้อเสนออื่นๆที่น่าจะพอรับได้ เฮิบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร่างกายจะตอบสนองมันได้มากแค่ไหน แต่พอจะกล่าวปฏิเสธออกไปจริงๆกลับต้องหยุดปากตัวเองเอาไว้เพียงเพราะเสียงของระบบที่ดังขึ้นกระทันหัน ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆคิดจะมาตอนไหนก็มาคิดจะบอกอะไรก็บอกพอคราวที่เขาอยากรู้อะไรแล้วเอ่ยถามดันไม่ยอมตอบเสียอย่างนั้น ระบบผมเต้นไม่เป็นแล้วจะให้ไปสู้เขาได้ยังไง สุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม เพราะระบบไม่ยอมปริปากเอ่ยออกไรออกมาทั้งสิ้นได้แต่ปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบงำเสมือนเป็นการบังคับให้ซีฮันตอบรับข้อเสนอนั้นไกลๆจริงๆแล้วถ้าเธอยังไม่สะดวกใจแค่เป็นเด็กฝึกในค่ายไปก่อนก็ได้นะไว้ค่อยไปซีซั่นหน้าก็ได้ ไม่เป็นไรครับผมพร้อม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร่างกายจะตอบสนองมันได้มากแค่ไหน แต่พอจะกล่าวปฏิเสธออกไปจริงๆกลับต้องหยุดปากตัวเองเอาไว้เพียงเพราะเสียงของระบบที่ดังขึ้นกระทันหัน ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆคิดจะมาตอนไหนก็มาคิดจะบอกอะไรก็บอกพอคราวที่เขาอยากรู้อะไรแล้วเอ่ยถามดันไม่ยอมตอบเสียอย่างนั้น ระบบผมเต้นไม่เป็นแล้วจะให้ไปสู้เขาได้ยังไง สุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม เพราะระบบไม่ยอมปริปากเอ่ยออกไรออกมาทั้งสิ้นได้แต่ปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบงำเสมือนเป็นการบังคับให้ซีฮันตอบรับข้อเสนอนั้นไกลๆจริงๆแล้วถ้าเธอยังไม่สะดวกใจแค่เป็นเด็กฝึกในค่ายไปก่อนก็ได้นะไว้ค่อยไปซีซั่นหน้าก็ได้ ไม่เป็นไรครับผมพร้อม เอาซีซั่นนี้แหละครับ ซีฮันได้แต่ก้มหน้าตอบออกไปทั้งแบบนั้นสีหน้าอันขมขื่นทำให้หลายคนในโต๊ะพากันเข้าใจผิด จริงๆไม่ต้องฝืนก็ได้นะซีฮัน ถ้าเธอไม่อยากทำก็ปฏิเสธป๋อเหวินเขาไปตรงๆได้ห่าวซวนกล่าวออกมาก่อนจะเหลือบตาไปมองประธานค่ายทีจีเล็กน้อยถึงจะบอกว่ายอมรับการตัดสินใจของซีฮัน แต่ในเมื่อเจ้าตัวดูไม่สดชื่นแบบนี้ เป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่สนใจข้อเสนอหรือวงการบันเทิงใดๆเลยก็เป็นได้ท่าแบบนั้นแน่นอนมันต้องเป็นผลดีกับตัวเขารวมถึงมู่เฉินด้วยเช่นกัน เปล่าครับผมเต็มใจดี ผมยอมรับข้อเสนอและจะเข้าร่วมรายการพรีเดบิวต์ครั้งที่ 3 ครับสิ้นเสียงนั้นระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาอีกครั้ง ภารกิจเสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้ดูเหมือนจะง่ายแค่เขาตอบรับคำเชิญชวนก็ได้รางวัลมาแล้วซะที่ไหนกันล่ะ ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมตา ภารกิจเสริมคว้ารางวัลและเดบิวต์ด้วยแรงอันดับหนึ่ง ระบบไม่เคยให้เขาได้โล่งนานนักหรอก คิดว่าแค่เข้าร่วมให้จบๆและรอรับรางวัลจากระบบไม่คิดว่าทันทีที่เข้าร่วมเสร็จภารกิจเสริมตัวดีจะเข้ามาพังทลายความโล่งใจนั้นเร็วขนาดนี้ แค่รอบคัดเลือกเขาจะรอดไหมยังไม่รู้ด้วยซ้ำระบบดันมาบอกให้เขาเดบิวต์ด้วยแรงอันดับหนึ่งคิดอะไรอยู่หน้าระบบ ตอนรับรางวัลภาวนาแทบตายอยากได้อะไรเกี่ยวกับการเต้นหรือความสามารถที่จะทำให้เขาอยู่รอดในรายการ ตา ตาอะไรอีกแล้วล่ะครั้งนี้ คราวก่อนก็เสียงไปครั้งหนึ่งแล้วยังมีตามาอีกงั้นเหรอแถมยังขึ้นชื่อว่าเป็นเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมด้วย เนื่องจากภารกิจที่ให้เข้าร่วมรายการไม่ใช่ภารกิจเสริมรางวัลที่ได้จึงไม่เกี่ยวข้องกันเลยสักนิด ตอนนี้ซีฮันไม่รู้จะเริ่มบ่นระบบเรื่องไหนก่อนดีเลยจะเรื่องที่ให้ภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้หรือจะบ่นที่ให้ความสามารถที่ชื่อคลุมเครือแบบนี้ดี เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมตา งั้นเหรอ ตาอะไรล่ะช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมแค่มองเห็นชัดขึ้นหรือว่ามองไกลขึ้นแบบนั้นน่ะเหรอ ซีฮันเหลือบมองไปรอบๆมองต้นไม้และนกที่บินไปมา เปลี่ยนไปจริงๆไม่เพียงแค่ชัดขึ้นธรรมดาแต่มันชัดขึ้นมากเลยต่างหากมากขึ้นจนผิดมนุษย์สายตาของซีฮันเปรียบเสมือนกล้องจุลทรรศน์หรือแม้กระทั่งกล้องส่องทางไกล ในตาที่แต่เดิมเป็นสีน้ำตาลทองเมื่อเพ่งที่จุดๆหนึ่งแววตาดูจะเจือไปด้วยแสงสว่างเรืองรองสีทองแทบจะเรืองแสงในที่มืด สายตาของซีฮันมองไปที่ต้นขาของนกน้อยตัวหนึ่งซึ่งกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้ม่านตาขยายใหญ่อยู่วูบหนึ่งก่อนจะหดเล็กลงเพ่งมองรายละเอียดของสิ่งนั้น ซีฮันมองชัดถึงขั้นเห็นเชื้อแบคทีเรียเล็กๆบนขาของนก ไม่ทันได้สังเกตหรือพยายามเพ่งมองเพิ่มเติมนกน้อยตัวนั้นก็บินออกไปเสียก่อนแต่ครั้งนี้ออกจะแปลกอยู่หน่อย เพราะการเคลื่อนไหวของนกตัวนั้นแทบจะกลายเป็นภาพสโลในสายตาของซีฮัน เจ้าตัวกระพริบตาแรงๆเลิกเพ่งมองสิ่งสอบรับเพื่อเป็นการพักสายตาดูเหมือนว่าเขาจะพอเดาอะไรได้บ้างแล้ว ความสามารถเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมตาก็ตามชื่อมันจริงๆเพราะว่าตาก็คือตาเพียงแต่ตาของเขาค่อนข้างจะวิเศษกว่าคนอื่นอยู่มากเลยล่ะ เมื่อตั้งสติได้แล้วถึงได้หันไปมองเหล่าอาจารย์และผู้ใหญ่ที่นั่งร่วมโต๊ะกับตนเองซึ่งทุกสายตากำลังจับจ้องมาที่เขา ซีฮันได้แต่มองตอบกลับไปก่อนจะทำหน้าแย่ๆเป็นการขอโทษตัวเขาหลุดสมาธิจากวงสนทนาเพียงเพราะรางวัลที่น่าพิศวง ห่าวซวนมองภาพนั้นตั้งแต่ต้นจนกระทั่งซีฮันเรียกสติตัวเองกลับมาได้ จู่ๆลูกศิษย์ของเขาก็เหม่อมองนกเสียอย่างนั้นแถมยังมองอยู่ตั้งนานสองนาน บางทีการกระทำของอัจฉริยะคนธรรมดาแบบเขาคงไม่มีวันเข้าใจ ห่าวซวนผู้ที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะมาทั้งชีวิตกลับเรียกตัวเองว่าคนธรรมดาเป็นครั้งแรกทั้งที่ความคิดนี้ไม่เคยอยู่ในหัวมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ตั้งแต่เจอซีฮันอัจฉริยะที่เคยเจอมาทั้งชีวิตซึ่งคนมากประสบการณ์อย่างห่าวซวนไม่ยากนักหรอกแค่ไปงานเลี้ยงหรือพบปะกับรุ่นน้องนักวิชาการ แค่นั้นก็เห็นอัจฉริยะได้มากมายก่ายกองแล้ว เพียงแต่พวกเขาไม่ได้ครึ่งซีฮันเท่านั้นเอง ขอโทษนะครับ พอดีผมเหม่อไปหน่อยซีฮันเอ่ยออกมาอย่างรู้สึกผิดจากใจจริงที่ตนเองเผลอทำตัวเสียมารยาทกับผู้ใหญ่ไป ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจ เป็นเรื่องเข้าใจได้ทุกคนเอ่ยออกมาแทบจะพร้อมกันแถมความคิดในหัวเองก็ดันตรงกันอย่างไม่น่าเชื่อ นี่สินะอัจฉริยะ ภาพที่ผู้ใหญ่ทั้ง5คนพร้อมใจกันกอดอกและพยักหน้าพร้อมกันสร้างความประหลาดใจให้ซีฮันนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ได้แต่ปล่อยผ่านไปอย่างไม่คิดอะไร เรื่องการแข่งเธอโอเคแน่แล้วนะซีฮันมู่เฉินเอ่ยย้ำออกมาอย่างเป็นห่วงอีกครั้งก่อนจะวางใจเมื่อได้รับการพยักหน้ากลับมา ถึงแม้มันจะดูยากแค่ไหนแต่ถ้าซีฮันมั่นใจเขาก็จะไม่ขัด เพราะว่าเขารู้ดีว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนโง่แถมยังฉลาดมากอีกต่างหากวันหนึ่งถ้าซีฮันโตขึ้นไปและประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามที่จะกีฬาหรือวิชาการ แม้กระทั่งวงการบันเทิง ทุกคนในที่นี้เชื่อว่าซีฮันจะไปได้ไกลจนพวกเขาเองแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยด้วยซ้ำวันหนึ่งพวกเขาคงได้แต่นั่งมองแผ่นหลังที่เดินห่างออกไปเพียงเพราะว่าไร้ความสามารถจะสอนเด็กคนนี้อีกต่อไปแล้ว ความจริงเหตุการณ์นั้นตอนนี้ก็เหมือนประสบอยู่ไกลๆนอกจากมู่เฉินและห่าวซวนจะแทบไม่ต้องสอนอะไรซีฮันแล้วเด็กคนนี้ยังพัฒนาพวกมันทั้งหมดด้วยตัวเองอีกต่างหากรวดเร็วจนเผลอคิดไปว่าไม่ใช่เรื่องจริง ถ้างั้นวันนี้ ผมขอตัวซีฮันไปวันหนึ่งได้ไหมครับไปจัดการเรื่องเอกสารต่างๆและเตรียมตัวที่บริษัทของผมป๋อเหวินพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ติดจะอารมณ์ดีขึ้นเล็กน้อย ไม่คิดว่าการมาเยี่ยมเยือนของเขาจะคุ้มซะขนาดนี้ นอกจากจะไม่ได้โดนกีดกันแล้วยังถึงขั้นได้ซีฮันมาเป็นเด็กฝึกในค่ายแถมยังชวนให้เข้าร่วมรายการพรีเดบิวต์ได้อีกด้วย การปรากฏตัวของเด็กฝึกคนแรกแห่งทีจีคงสร้างความฮือฮาให้รายการและเรียกกระแสได้มากแน่ๆซีฮันเอ่ยลาผู้ใหญ่ทั้ง3คนก่อนจะเดินตามไปที่รถของป๋อเหวินยังดีที่ครั้งนี้ซีฮันไม่ได้แต่งชุดกีฬามาซ้อมเหมือนอย่างปกติแต่ใส่ชุดไประเวทธรรมดาธรรมดาแทนไม่งั้นคงต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนเสื้อก่อนออกเดินทาง เพื่อเป็นการให้เกียรติค่ายดังจะให้ใส่เสื้อกีฬาธรรมดาธรรมดาเข้าไปได้ยังไงกันล่ะ ปัง ซีฮันก้าวเข้าไปนั่งในรถหรูก่อนจะเหลือบมองไปรอบๆเขาพอจะรู้อยู่บ้างว่ารถแบบนี้เรียกว่า ลีมูซีน ไม่อยากเชื่อว่าป๋อเหวินจะเอารถแบบนี้มาหาเขาที่มหาลัยมันค่อนข้างจะ เด่นไปหน่อย เมื่อรถเคลื่อนตัวสายตาที่มองไปที่นอกหน้าต่างก็ต้องละออกมาประสบการณ์ครั้งก่อนทำเขาเข็ดหลาบอยู่เหมือนกันซีฮันเลี่ยงการมองนอกหน้าต่างมาโดยตลอดตั้งแต่ครั้งนั้น แต่จะเลือกเป็นการมองหรือจ้องอะไรบางอย่างในรถแทน แต่นั่นมันก็ได้แค่เมื่อก่อนเท่านั้นแหละ เพราะว่าครั้งนี้สายตาของเขาได้เปลี่ยนไปแล้วแถมยังเปลี่ยนไปมากซะด้วยมองเพ่งไปที่ไหนก็เห็นมันชัดไปเสียทุกอย่าง ถึงขั้นเห็นรายละเอียดต่างๆบนรถชัดเจนซีฮันรู้ว่าหากมองนานมากไปกว่านี้อาจจะเห็นถึงเชื้อโรคต่างๆที่เขาไม่ได้อยากจะเห็นเท่าไหร่ได้ จึงเลือกที่จะคว้าหนังสือที่วางอยู่แถวนั้นซึ่งเอาไว้ให้ผู้โดยสารอ่านความจริงแล้วไม่เพียงหนังสือและสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไปเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอาหารการกินอื่นๆเองก็มีเยอะมากเช่นกัน ซีฮันเปิดหนังสือขึ้นมาเพื่อหาอะไรทำก่อนจะถึงที่หมายเพื่อจะได้ไม่ต้องเผลอมองด้านนอกให้เวียนหัวตัวเองเล่นอีกด้วย หนังสือยังคงปกติดีแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือสายตาของเขาที่มองเห็นถึงตัวอะไรสักอย่างที่คลานไปมาบนหนังสือที่เขาถืออยู่ ช่วยออกไปจากหนังสือผมหน่อยได้ไหมครับซีฮันพึมพำออกมาเบาๆก่อนสัตว์ตัวเล็กที่อยู่บนหนังสือ จะพากันคลานออกไปอย่างรวดเร็ว ซีฮันมองภาพนั้นด้วยความตื่นตกใจเขารู้สึกได้ถึงความผิดปกติเพราะก่อนหน้านี้เปิดหนังสือดูตั้งนานแล้วแต่พวกมันกลับยังวงเวียนอยู่ไม่ไปไหนพวกมันเพิ่งจะมาขยับหนีไปหลังจากที่เขาบ่นออกมา ทำไมล่ะ สิ่งเดียวที่จะตอบเขาได้ตอนนี้คือระบบ ถ้าโฮสอยากเห็นอะไรแค่คิดในใจเอาเท่านั้นก็จะไม่มีสิ่งที่ไม่อยากเห็นมากวนสายตาแล้วระบบพูดออกมาทั้งที่ซีฮันยังไม่ทันได้เอ่ยถามเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่ผมไม่ได้อยากจะถามเรื่องนั้น ผมอยากรู้ว่าทำไมพวกมันถึงหนีไปทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังเดินป้วนเปี้ยนอยู่เลย เหมือนพวกมันหนีไปพร้อมกับที่ผมพูด ระบบยังคงทำมึนไม่ตอบสิ่งที่เขาถามแถมยังตอบอะไรที่เขาไม่ได้ถามออกมาอย่างหวังดีแบบผิดจังหวะอีกด้วย เฮ้อ ซีฮันได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยอ่อนรู้ว่าระบบจะบอกอะไรก็ตามที่อยากบอกและจะไม่ยอมบอกอะไรที่บอกไม่ได้เป็นแบบนี้มาตลอด แต่พอเวลาที่สงสัยมากๆแล้วต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้มันก็อดหงุดหงิดไม่ได้จริงๆซีฮันเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจป๋อเหวินที่นั่งสังเกตซีฮันอยู่ตั้งแต่แรกเอ่ยถามออกมาอย่างเป็นห่วงติดจะกังวลด้วยนิดหน่อย เพราะเห็นซีฮันถอนหายใจออกมาทั้งที่เมื่อกี้ยังกระตือรือร้นมองนู่นมองนี่อย่างใคร่สนใจอยู่เลย จู่ๆก็มองหนังสือค้างอยู่สักพักก่อนจะถอนหายใจออกมามันทำให้อดเป็นกังวลไม่ได้จริงๆเปล่าครับผมแค่ อ่านหนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะครับซีฮันแถออกไปก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบหนังสืออีกเล่ม ปรากฏว่าสัตว์ตัวเล็กๆหายไปหมดแล้ว แม้กระทั่งเล่มที่อยู่ไกลออกไปคืบหนึ่งก็ตาม สายตาเริ่มสอดส่องไปรอบๆปรากฏว่าหนังสือไม่เหลือสัตว์ตัวเล็กๆพวกนั้นอีกแต่กลับอยู่ที่ประตูรถเบาะรถและที่อื่นๆซึ่งไม่ใช่หนังสือ ซีฮันพยายามคิดหาเหตุผลของเหตุการณ์นี้ คาดว่าความแปลกประหลาดไม่น่าจะเกิดขึ้นจากความสามารถดวงตาบางทีอาจจะมาจากสิ่งที่เขามองข้ามไปเมื่อก่อน เมื่อกี้มันเหมือนกับตอนที่เขาบ่นลอยๆว่าอยากกินน้ำตอนนั้นเลย หลังจากแข่งเสร็จจงหมินมายืนต่อหน้าเขาพร้อมกันกับที่บ่นว่าอยากกินน้ำพอดิบพอดี จากนั้นจงหมินก็ทำสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เช่นการเอาน้ำมาให้เขาไออาการเหม่อลอยนั้นนั่นแหละที่ทำให้ซีฮันฉุกคิดและเห็นถึงความผิดปกติของเรื่องนี้ บางทีอาจจะเป็นเพราะปัจจัยเดียวกัน ตอนนั้นในกรณีของจงหมินยอมรับตรงๆว่าเขาสงสัยความสามารถกลิ่นปากที่เพิ่งได้รับมามาก เพราะหลังจากรับรางวัลเพียงแป๊บเดียวก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดนี่เลย ก่อนอื่นเขาต้องไขข้อข้องใจไปทีละอย่างเสียก่อน อย่าเพิ่งไปเดาว่ามันมาจากความสามารถอะไร แค่พิสูจน์ก่อนว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญแต่มันเป็นเพราะคำพูดของเขาจริงๆซีฮันมองไปรอบๆก่อนจะลองเอ่ยออกมาเบาๆให้ได้ยินแค่รอบๆเขาเท่านั้น ออกไปจากรถหน่อยสิ้นเสียงนั้นซีฮันก็เหลือบไปมองป๋อเหวินที่นั่งอยู่อีกฝั่งซึ่งก็อยู่ไกลกันพอสมควรไม่น่าจะได้ยินคำพูดนั้นของเขา เป็นอย่างที่คิดเพราะอีกฝ่ายไม่ได้มองมาทางนี้เลยสักนิด ซีฮันละความสนใจจากป๋อเหวินหันมามองแถบฝั่งประตูรถของตนเองสิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความประหลาดใจให้ซีฮันเป็นอย่างมาก เพราะว่ารอบบริเวณที่เขานั่งอยู่ไม่เหลือแบคทีเรียหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆหลงเหลืออยู่สักตัวเดียว บางตัวที่ไม่น่าจะขยับหรือเดินได้ก็ตายไปต่อหน้าต่อตารอบๆเขาสะอาดเอี่ยมอย่างแท้จริงไม่เหลือเชื้อโรคอยู่เลยสักนิด ดูเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเพราะเขาจริงๆบางทีอาจจะเป็นความสามารถเสียงงั้นเหรอกลับกันซีฮันดันไม่คิดแบบนั้นความเป็นไปได้ที่จะเป็นกลิ่นปากมีสูงมากกว่าเพราะก่อนหน้านี้เขาได้รับความสามารถเสียงมาก็นานมากแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นเลยสักครั้ง เพิ่งจะมามีก็หลังจากที่ได้รับรางวัลพิลึกอันนั้นมานี่แหละ ไม่ทันที่ซีฮันจะได้คิดหรือสังเกตอะไรต่อแรงสะเทือนจากรถก็ค่อยๆเบาลงเมื่อเหลือบสายตาไปมองถึงได้รู้ว่าพวกเขาได้มาถึงบริษัทของป๋อเหวินแล้วเรียบร้อย เข้าไปกันเถอะซีฮันผู้เป็นเจ้าของบริษัทหันมาเรียกซีฮันก่อนจะเดินนำเข้าไปข้างใน เลขาคิมเดินตามมาด้านหลังกลายเป็นว่าตอนนี้ซีฮันอยู่ตรงกลางระหว่างสองคนเรียกสายตาผู้คนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นยามหน้าตึกที่คอยเปิดประตูให้หรือว่าพนักงานต้อนรับเองก็ด้วยเช่นกันยังดีที่ตึกแห่งนี้ไม่ใช่ที่สำหรับรองรับเหล่าแฟนคลับแต่จะเป็นส่วนที่ให้แค่เด็กฝึกและพนักงานเท่านั้นที่เข้าได้ ไม่งั้นแถบนี้คงไม่มีที่ว่างพอจะหายใจเสียด้วยซ้ำเพราะว่าศิลปินระดับประเทศหลายคนก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ถูกปั้นมาจากป๋อเหวินเช่นกัน ทั้งแฟนคลับทั้งแฟนเพลงเองก็เยอะมาก ส่วนตรงนี้เลยถูกดูแลอย่างดีกันไม่ให้คนนอกเข้ามาอย่างแน่นหนาซีฮันเองถ้าหากมาคนเดียวก็คงไม่ได้เข้ามาถึงขนาดนี้ ดีที่ทุกคนถอยไปเมื่อเห็นว่าเขาเดินมากับประธานบริษัทเปลี่ยนจากจะมาห้ามเป็นเหลือบมองด้วยความสงสัยเสียมากกว่าใช่ว่าจะมีหน้าใหม่ ที่ไม่มีชื่อเสียงในวงการเดินมากับป๋อเหวินได้ง่ายๆหลายคนเริ่มสันนิษฐานกันไปเองว่าซีฮันอาจจะเป็นบุคคลสำคัญหรือแขกของป๋อเหวินคาดเดากันไปเรื่อยซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่นัก ตอนนี้เขาเอาแต่สอดส่องสายตามองไปรอบๆยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นห้องซ้อมและห้องเพลงเยอะแยะมากมาย เป็นยังไงชอบหรือเปล่าป๋อเหวินที่เห็นสายตาของซีฮันก็เอ่ยถามออกมาด้วยความภูมิใจยิ่งทำให้ซีฮันประทับใจได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อตัวเขามากเท่านั้น ครับซีฮันเพียงตอบรับไปเบาๆก่อนจะพากันเดินตามไปยังลิฟต์ที่อยู่ลึกเข้าไปจริงๆมีลิฟต์อยู่แล้ว2ตัวใกล้ๆกับที่ห้องต้อนรับเมื่อกี้นี้ แต่ป๋อเหวินกับเลขาคิมกลับพาเขาเดินผ่านมาตอนแรกคิดว่าคงอยากพาเดินดูรอบๆไปก่อนแล้วค่อยพาขึ้นไปคุยธุระ ที่ไหนได้ข้างในยังมีลิฟต์อีกตัวหนึ่งซึ่งดูจากภายนอกแล้วก็รับรู้ได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่ๆดีไซน์ดูหรูหราแถมตัวลิฟต์เองก็เป็นสีทองดูเลอค่า ทั้งสามก้าวเข้าไปภายในก่อนจะกดปุ่มที่ใหญ่ที่สุด ปุ่มที่เขียนว่า VIP ชั้นของผู้บริหารจะสามารถขึ้นได้แค่ลิฟต์ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นครับ ส่วนตัวด้านหน้าที่คุณซีฮันเพิ่งเห็นจะสามารถขึ้นได้ทุกชั้นยกเว้นก็แต่ชั้นนี้มีให้สำหรับคนทั่วไปเลขาของท่านประธานเป็นคนพูดอธิบายออกมา จริงๆถึงไม่พูดอะไรซีฮันก็พอจะเดาได้อยู่บ้างสังเกตจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งสามขึ้นมาถึงชั้นบนสุดที่นี่ไม่มีส่วนอื่นเลยนอกจากห้องของป๋อเหวินซีฮันไม่รู้ว่าศิลปินหน้าใหม่คนอื่นๆเวลาที่จำเป็นต้องมาเซ็นสัญญาจะขึ้นมาที่ชั้นนี้ด้วยกันหมดเลยหรือเปล่า ไม่ได้รู้เลยว่าแม้แต่คนที่เดบิวต์ไปเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วบางคนยังไม่เคยได้เจอป๋อเหวินตัวจริงเลยด้วยซ้ำ การเซ็นสัญญาเองก็ฝากลูกน้องคนอื่นๆจัดการดำเนินเรื่องให้ จะมีก็แต่ซีฮันนี่แหละที่ป๋อเหวินลงทุนให้ขึ้นมาถึงห้องของเขาพนักงานหลายคนแปลกใจมากพยายามจดจำใบหน้าของคนที่มากับท่านประธานเอาไว้เพราะรู้ว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็นคนที่มีความสำคัญต่อป๋อเหวินแน่ๆหากพวกเขาได้รู้ว่าไม่เพียงแต่ซีฮันจะได้ขึ้นไปคุยกับประธานบริษัทบนห้องแต่ยังมีความสำคัญถึงขั้นที่ตัวเจ้านายของพวกเขาไปรับถึงมหาลัยด้วยตนเอง แถมยังใช้วิธีการทุกอย่างเพื่อให้ได้รับซีฮันมาดูแลในวันนี้ เอาละล่ะก่อนอื่นเรามาเซ็นสัญญากันก่อนเลยดีกว่านะ ว่าแล้วก็หยิบเอาเอกสารหลายฉบับออกมาวางตรงหน้าซีฮันแถมยังสั่งให้เลขาคิมไปเอาชากับของว่างมาเสิร์ฟว่าที่เด็กฝึกคนใหม่อย่างดีอีกด้วย ท่าทางรีบร้อนของเจ้านายทำให้ลูกน้องเพียงคนเดียวในห้องถึงกับต้องลอบถอนหายใจออกมา ปกติถ้าจะคุยเรื่องสำคัญกับใครอย่างน้อยก็ต้องให้เขาหรือลูกน้องคนสนิทสักคนนำทางไปแนะนำห้องซ้อมหรือห้องอัดเสียงต่างๆซะก่อน นี่ป๋อเหวินคงอยากให้เซ็นสัญญาเพื่อความสบายใจของตัวเองเข้าใจว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดแนะนำห้องก่อนบางทีซีฮันอาจจะเจออะไรที่ไม่ชอบใจและเกิดตอบปฏิเสธจะเซ็นขึ้นมานั่นคงสร้างความยุ่งยากให้พวกเขาไม่น้อยเลยทีเดียว สิ่งที่ผู้ใหญ่ทั้งสองไม่รู้นั่นก็คือเหตุการณ์พวกนั้นไม่มีวันเกิดขึ้นแน่ๆเพราะยังไงภารกิจสำหรับซีฮันก็สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดอยู่แล้ว ก็มันเป็นทางเดียวที่เขาจะได้รับความสามารถจากระบบเป็นทางเดียวที่ทำให้เขาสามารถพัฒนาศักยภาพได้ ซีฮันมองสัญญาที่อยู่ตรงหน้ากวาดสายตาอ่านอย่างรวดเร็วซึ่งก็ไม่เจอข้อบกพร่องที่ดูเหมือนจะเอาเปรียบเขา ตัวสัญญานี้ดูแล้วน่าจะเขียนขึ้นมาใหม่เพื่อซีฮันโดยเฉพาะ เพราะมันมีเนื้อหาส่วนที่เขียนเกี่ยวกับการเข้าไปร่วมรายการพรีเดบิวต์ที่ป๋อเหวินได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยสงสัยจะสั่งให้ทีมของตนเองเขียนและพิมพ์รอเอาไว้ตั้งแต่พวกเขายังอยู่บนรถแล้ว ถือว่าเตรียมการมาดีใช้ได้ เมื่อปากกาของซีฮันถูกวางลงรอยยิ้มมีความสุขของป๋อเหวินก็แทบจะเก็บเอาไว้ไม่มิดปกติเจ้าตัวจะค่อนข้างนิ่งๆและสุขุมดูสมกับเป็นประธานบริษัทชื่อดังทั้งภูมิฐานและน่าเคารพนับถือ ไม่อยากจะเชื่อว่าวันนี้จะส่งยิ้มหวานให้เด็กน้อยคนหนึ่งที่อายุเพิ่งขึ้นเลข2ได้ไม่นาน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปสำรวจห้องต่างๆนะ เมื่อกี้เพิ่งได้เห็นแค่แวบเดียวเองป๋อเหวินยืนขึ้นพร้อมกับปรบมือและเดินนำหน้าซีฮันกลับไปที่ลิฟต์อีกครั้งทำเอาเด็กหนุ่มเพียงคนเดียวได้แต่เดินตามไปอย่างเสียไม่ได้ แม้ว่าจะรู้สึกมึนงงกับการพาเดินไปเดินมาของป๋อเหวินอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว อ้าวประธานเหวินลมอะไรหอบให้คุณมาหาผมด้วยล่ะครับเนี่ยชายคนหนึ่งอายุอานามดูแล้วน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับป๋อเหวินเดินเข้ามายืนข้างๆก่อนจะทำท่าทางประจบสอพลอสุดขีด อ๋อฉันไม่ได้มาหานายหรอก พอดีพาเด็กฝึกคนใหม่มาสำรวจพื้นที่นิดหน่อยนะคำพูดนั้นเรียกสายตาทุกคนในห้องให้ไปหยุดอยู่ที่เด็กหนุ่มข้างกายป๋อเหวินทันที ก่อนดวงตาของชายคนนั้นจะเบิกกว้างขึ้นอย่างน่ากลัว นี่เธอ